สวัสดีนะนะครับ ตอนเย็นนะไม่รู้จะไปไหนหลังเลิกงานครับแถวบ้าน แต่วันนี้เรามากระเหยื่อตัวเดียวเลย จะมาลองอ่าเหยื่อกบดำน้ำนะกบยางดำน้ำค่ายเลื่อยเปื่อยสีดำนะ จับคู่กับคันบราซอนเวทสิบยี่สิบ แล้วก็ลอกอัลฟา เอส วี ที ดับเบิลยู แปดร้อย เอช แอล นะครับ แล้วก็สายเป็นของ P ซองบอยเท พี สองจุดห้า นะ หมายคลองแถวบ้าน มาแค่แบบ ให้มันหายากอะมาแบบแถวบ้านพอเดี๋ยวลองดูครับไป หมายล่องเรือนะ ที่จอดเรือ ลองดู เราให้รถไปก่อน น่าจะมีปลา เป็นร่องจอดเรือนะ เราตีขึ้นฝั่ง แล้วก็ค่อยลากลงมา กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วนะ เอาเลยดีกว่า โอ้โหหลุด โอ้โห อะไรอ่ะ ปล่อยสายขนาดนี้แล้วยังหลุดอีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย สายวิ่งนะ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  เดี๋ยวลองดูใหม่มันน่าจะมีตัวอีก